สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับคลิปนี้เราก็จะคุยกันเรื่องภูตเหมียวอันซูหรือชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ Ghost Cat Anzu นะครับแต่ว่ามันมีภาษาฝรั่งเศส อันซู ChatFantôme อะไรผมไม่รู้ <laughs> ต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญภาษาฝรั่งเศสคุณครูมาตอบนะครับว่ามันมาจากคำนี้แปลว่าอะไรเป็นหนังร่วมทุนกันระหว่าง ประเทศญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสครับแต่ว่าผู้กำกับเป็นโยโกะคุโนะกำกับเป็นครั้งแรกแล้วก็ร่วมกับโนบุฮิโร่ยามาชิตะครับก็ความยาว1ชั่วโมง37นาทีจัดอยู่ในประเภทดราม่าแฟนตาซีแฟมิลี่ adventure แอนิเมชันไม่ horror นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นผีเป็นภูต มันแต่ก็เหมือน เมื่อกี้เพิ่งจะคุยเรื่อง404นะอันนั้นก็หนังผีแต่ว่ามันเป็นผีตลกอันนั้นยังสยองขวัญกว่าแต่เรื่องนี้ถึงแม้ว่าบุคคลในเรื่องพี่โอขอยืมช้อนหน่อย ซ่อมครับบุคคลในเรื่องเนี่ยในโปสเตอร์นี้ที่เห็นเนี่ยเป็นภูตผีเป็นวิญญาณทั้งหมดนะครับยกเว้นน้องคารินตัวเอกคนเดียวที่เป็นคน ถึงแม้ว่าจะมีผีเยอะขนาดนี้แต่ไม่ใช่หนังสยองขวัญไม่ใช่หนังน่ากลัวแล้วก็เป็นหนังที่สดใสสะอาดมาก เด็กๆไปดูเองได้พ่อแม่พาลูกหลานไปดูได้นะครับไม่โดยที่ไม่ต้องให้คำแนะนำระหว่างเรื่องไม่ต้องคุยกระจุกกระจิกใดๆเลยเด็กๆน่าจะชอบแต่สำหรับตัวพี่โอเอง <laughs> พี่โออย่างที่บอกเมื่อวานนี้ที่คุยเรื่อง Colors Within นะครับพี่โอบอกว่าเรื่องนั้นพี่โอไม่หลับแต่ว่าเรื่องนี้พี่โอ เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนอนพอเพียงเต็มอิ่มแล้วก็ดูรอบเช้าด้วย หลับไป3ตื่น แต่หลับแป๊บเดียวหลับแล้วตื่นมาก็คือก็จะพลาดใจความสำคัญเล็กน้อยเดี๋ยวเราต้องหาดูอีกรอบหนึ่งนะครับมีฉายน้อยโรงน้อยสาขามาก พี่โอรอเรื่องนี้มาตั้งแต่5เดือนที่แล้ว 5-6 เดือนรอมาครึ่งปีอะเรียกว่ารอมาตั้งแต่ฉายแสงแอดเวนเจอร์เขาประกาศเป็นผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์แอนิเมะญี่ปุ่นในโครงการเมะนะครับมีเรื่องอะไรนะบลูล็อกโตโตจังล่าสุดแล้วก็ ขงเบ้งทะลุเวลาอะไรประมาณนี้ มีหลายเรื่องแล้วก็มีเรื่องอื่นๆมาแทรกอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องMy Hero Academia และอื่นๆอีกมากมายรวมแล้วก็จะเป็น 7-8 เรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในโครงการแล้วก็เดิมทีจะฉายกลางปีแล้วเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆรอมานานขนาดนี้พอถึงเวลาฉายจริงฉายแค่4สาขาครับ4สาขานี้ก็มีรัชโยธินรังสิต อะไรอีกไม่รู้เมกาบางนาและอะไรอีกสักที่ วันละรอบเอง น้อยมากโอกาสได้ดูน้อยมากแล้วมีแค่รอบเช้าด้วยนี่ยังดีนะสัปดาห์ต่อไปหนังเข้าตั้งแต่วันที่21นะครับ แล้วเข้าชนกับหนังทั้งหมดในสัปดาห์ที่ 21 เนี่ยมี 11 เรื่อง แต่โชคดีสัปดาห์หน้ามีหนังเข้าแค่ 5 เรื่อง ซึ่งพี่โอทำคลิปไปแล้ว 3 เรื่องด้วย ก็เลยทำให้เรื่องนี้สามารถอยู่ต่อได้ถึงสัปดาห์หน้า คุณผู้ชมยังพอที่จะหาโอกาสดูได้นะครับ เป็นหนังครอบครัวใสๆน่ารักน่ารักสนุกสนุก แต่บทตลกบางทีมันก็ดูรุนแรงไปหน่อยนะ อย่างฉากอสูรจากนรกเนี่ยมาตามล่า ตัว นี่คำโปรยตรงนี้มองเห็นใช่ไหม ก็บอกว่าภารกิจซ่าพาแม่ออกจากนรก ก็หมายความว่าคนทั้งหมด ภูตเหมียวกับคาริน อันนี้ยังไม่เกี่ยวอันนี้ ไปพาแม่ออกมาจากนรก แล้วก็ไอ้ผีอสูรจากนรกเนี่ยมันก็ตามมาที่บนโลกมนุษย์ไอ้พวกนี้ถึงได้มาช่วยกันทีหลัง แล้วก็มีฉากทำร้ายเนี่ยดูทำร้ายลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักเงี้ย มันดูแบบว่า มันโหดเกินนะครับพี่โอว่าหนังตลกหนังเด็กมันไม่ควรจะมีฉากโหดร้ายรุนแรงขนาดนี้ น่าสงสารมากๆนะครับ พูดแต่ละตัวนี่ก็ใจดี บุคลิกที่พี่โอม ไม่ชอบจากตัวละครหลักก็คือน้องคาริน พี่โอเล่าเรื่องย่อเล็กน้อยก่อนกันละกันนะครับ คารินเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกทิ้งมาอยู่ในวัด ชนบทห่างไกลความเจริญ คือพ่อเอามาทิ้งไว้แล้วพ่อก็หนีไป พ่อก็อาจจะเป็นคนไม่ดีเป็นมิจฉาชีพ เป็น คนที่ไม่เอาไหนไม่ดูแลใส่ใจครอบครัวและลูกแม่ก็เสียชีวิตไปแล้ว ลงนรกไปแล้วนะครับ แสดงว่าแม่ก็ไม่ดีสิแม่ลงนรก แปลกนะตรงนี้มันไม่เคลียร์ ตรงนี้อยากจะรู้ว่าแม่ทำความดีน้อยไปหรืออย่างไรทำไมถึงได้อยู่ในนรกนะครับ แล้วก็ตัวลูกเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในวัดบังเอิญวัดเป็นวัดของปู่พ่อของพ่อ วัดมีเหมียวตัวหนึ่ง วัดก็ให้เหมียวเป็นตุกผู้ดูแล เหมียวนี้ชื่ออันซุ อันซุที่จริงชื่อภาษาอังกฤษเขา Ghost Cat Anzu นะครับ เหมียวนี่ก็เป็นผู้ดูแลและที่มาของภูตเนี้ยก็คือเดิมทีก็เป็นแมวธรรมดา แต่เป็นแมวที่อายุยืนผิดปกติ ยืนจนอยู่ดีๆก็กลายเป็นภูต แมวภูต ก็เป็นทั้งแมวพูด พอสำเภาสระอูตอเต่า แล้วก็แมวพูด พอพานสระอูดอเด็กนะครับ เป็นพูดด้วยแล้วก็พูดได้ด้วย พี่โอเคยไปยืนหน้าโรงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ตอนที่เขาปิดแปะโปสเตอร์นี้ในโรงเนี่ย แล้วก็ทำคลิปตลกมาคลิปหนึ่ง ก็ชื่อเรื่องมันภูตเหมียวอันซู พี่โอก็ทำมุกตลกว่าพูดสิ่งเหมียวอันซู แล้วพี่โอก็พูดเหมียวอันซูเหมียวอันซู <laughs> แล้วพอจะโพสแล้วออกมามันแป๊กมันใช้ไม่ได้นะครับ ใครจะเอามุกนี้ไปเล่นก็ตามสบายเลยพี่โอยกให้พูดเหมียวอันซู พูดละ น้องเหมียวเนี่ยก็เป็นคนที่ทำความดีมากมาย แต่ บุคลิกที่พี่โอไม่ชอบของน้องคารินก็คือน้องคาริน เหมือนกับว่าเวลาให้ใครให้ประโยชน์ก็คือเป็นคนที่อยู่เป็นน่าจะเป็นมิจฉาชีพตามพ่อ ใครให้เงินใครให้ประโยชน์ก็พูดดีอะไรกับคนนั้นแต่ใครมาตักเตือนห้ามไม่ให้ทำนู่นทำนี่หรือ คอยที่จะขัดใจเธอก็จะไม่ชอบเพราะฉะนั้นเธอเวลาเจอปู่ให้เงินเธอก็จะแบบดีอย่างดีแต่ว่าพอเจอ เหมียวคอยดูแลคอยขัดเรื่องนั้นเรื่องนี้เธอก็จะไม่ชอบนี่คือคนที่ดีกับเธอเธอไม่ชอบนะครับแต่เธอไปดีกับเด็กประเภทนักเลงอันธพาลเด็ก เด็ก ทั่วไป ผู้ชายอ่ะเธอชอบเด็กผู้ชายนะครับแล้วก็ <laughs> แมวเธอไม่ชอบแล้วก็เหล่าภูตเหล่านี้คอยช่วยเหลือเธอคอยอำนวยความสะดวกคอยเล่นกับเธอเธอก็ชอบแต่ตรงนี้พี่โอก็เลย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามันก็คือเป็นหนังประเภท coming of age ก็คือคนที่ดีกับเราแต่ว่าขัดใจเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกถ้าเรามีนิสัยอย่างนี้ แต่มันจะมีช่วงก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงที่เป็นหนังประเภทการเจริญเติบโตของเด็กที่เป็นที่เรียกเป็นคำศัพท์ว่า coming of age นี่นะครับหนังทำตรงนี้ได้ดีมากทั้งคู่จะต้องผจญภัยร่วมกันแล้วก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้าหากันเห็นอกเห็นใจกันในขณะที่ก็มีคนแวดล้อมนี้มากมายนอกจากภูตแล้วก็ยังมีผีมีวิญญาณนะพี่โอชอบตัววิญญาณเทพยาจกหรือวิญญาณโชคร้ายมากไอ้ ตอนนี้เราก็ได้รู้มาแล้วว่าคนที่โชคร้ายตลอดเวลาเนี่ยเป็นเพราะว่ามีผีมาสิงอยู่นะครับมีเทพยาจก มาสิงอยู่ตามในเรื่องนะว่าทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดทำอะไรก็แย่ไปหมดเจอแต่เคราะห์ร้ายเป็นเพราะว่า คนพวกนี้ ต้องไปสะเดาะเคราะห์ว่าอย่างนั้น แต่ถ้ามีภูตเหมียวอันซูเป็นเพื่อนแล้วภูตเหมียวจะช่วยไล่ภูตไล่ผีที่ไม่ดีเหล่านั้นให้ แล้วก็เรื่องนี้จะเป็นการสู้กันระหว่างอสูรนรกกับ ภูต ที่น่ารักทั้งหลายเหล่านี้นะครับส่วนเรื่องผีสิงอันนั้นเป็นตัวประกอบไป ก็เป็นหนังที่พี่โอปะติดปะต่อได้เท่านี้นี่ขนาดว่าพี่โอหลับ3รอบนะพี่โอยังรู้สึกว่าเรื่องมันค่อนข้างดีแล้วก็ดูแล้วมีความสุขถึงขั้นคงจะต้องไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเก็บสาระสำคัญต่างๆจากเรื่องนี้ไม่เต็ม มีเรื่องที่แปลกใจ ในตัวอย่างเราจะเห็นเหมียวเนี่ยเหมียวขี่มอเตอร์ไซค์แต่ในเรื่องมันมีฉากอันนี้ spoil นิดเดียวนะครับไม่ได้สำคัญอะไร เหมียวถูกตำรวจจับเพราะไม่มีใบขับขี่พี่โอว่าเหมียวน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มานานหลายปีก่อนที่จะเข้าเรื่องในหนังนี้แล้วนะ แล้วทำไมในหนังมันเพิ่งถูกจับคือถ้าจะถูกจับในตอนขี่มอเตอร์ไซค์ มันน่าจะ มีฉากว่าเหมียวเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ได้ครั้งสองครั้งไม่ดีกว่าเหรอก็ เป็น เรื่องจุกจิกจุกจิกเล็กน้อยนะครับมีเรื่องเล็กน้อยอะไรอีกหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินมันยังไม่ได้ คุณค่าเท่าอนิเมะชั้นนำของโลกคะแนนใน IMDb ก็ได้แค่ 6.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยคะแนนในเว็บมะเขือจากนักวิจารณ์ให้ชอบอยู่ที่ 69% ก็ถือว่าระดับปานกลางค่อนข้างสูงไม่ได้เยอะอะไรนะครับพี่โอก็เลยจะเทคะแนนช่วยเรื่องนี้เพราะว่าพี่โอมีความรักแมวเป็นปกติอยู่แล้วแมวตัวนี้ก็น่ารักด้วยเป็นแมวที่ดีนะครับแมวแบบนี้ใครมีไว้ก็จะอุ่นใจแมวส้มด้วยนะน่ารักจริงๆครับก็พี่โอก็จะให้ไป8 เต็ม 10 เลยครับ ถ้าได้ดูเต็มๆแบบว่าสติอยู่กับเนื้อกับตัวเต็มๆอาจจะมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้อันนี้ไม่รู้แต่ในส่วนที่พี่โอตื่นพี่โอก็ชอบอยู่นะครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยคลิปนี้ ก็ พูดหอมปากหอมคอไปแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่โอพูดได้ไม่ครบจริงๆนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพี่โอค่อยเอามาเป็นคลิปสั้นความยาว1นาทีหรือ3นาทีก็แล้วแต่นะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ภูตเหมียวอันซุเหมียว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 